สวัสดีครับ วันนี้ Thai Arts Mask and Helmet ขอนำเสนอวิธีการทำสีและประกอบ model นะครับ ซึ่งเป็น model วัสดุเรซินนะหรือเรียกว่าเรซินคิทนะครับ เป็นรูปตัวการ์ตูนญี่ปุ่นเป็นการ์ตูนผู้หญิงนะฮะหรือเป็นแนวมังงะนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการทำยังไงไปติดตามกันเลยครับขั้นตอนที่1นะครับ เราจะต้องตรวจสอบชิ้นส่วนของ model ก่อนว่ามาครบไหมนะครับ โดยดูจากใบประกอบนะฮะซึ่งก็จะมีรายละเอียดแล้วก็มาค่อยๆเช็คไล่ทีละส่วนนะครับ แขนขาใบหน้านะครับ ผมอะไรต่างๆว่ามีครบไหมขั้นตอนที่2ก็คือตัดแต่งส่วนที่เกินออก โดยในขั้นตอนนี้เราจะใช้เครื่องเจียสายอ่อนหรือเครื่องเจียจิ๋วในการเจียชิ้นส่วนนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วการหล่อชิ้นส่วนที่เป็นเรซินเนี่ยมักจะมีส่วนเกินอยู่แล้ว ซึ่งจะต้องขัดออกนะเพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้การหล่อเนี่ยเกิดฟองอากาศมากนะครับ หรือบางครั้งบางทีชิ้นส่วนที่เกินออกมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของช่องสำหรับที่ใช้เทเรซินลงไปในแม่พิมพ์ขั้นตอนที่3เป็นการประกอบชิ้นส่วนต่างๆเข้าด้วยกัน โดยเราต้องนำชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมาทาบกันลองเทียบกันดูก่อนนะครับ แล้วก็ทำเครื่องหมาย4มุมของรอยต่อเพื่อจะให้รู้เพื่อเราหาจุดกึ่งกลาง เพราะนั้นการที่เราจะหาจุดกึ่งกลางในการเจาะเพื่อให้พอดีตรงกลางทั้ง2ชิ้นส่วนนะครับ เราก็จะต้องทำเครื่องหมายนะครับมาร์กเอาไว้แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดทาบแล้วก็ขีดนะครับ เป็นกากบาทตรงกึ่งกลางของที่เรามาร์กทำเครื่องหมายไว้ทั้ง4จุด โดยที่เราก็ใช้สว่านในการเจาะรูของชิ้นส่วนในแต่ละชิ้นนะครับ ตรงเครื่องหมายที่เราทำเครื่องหมายกากบาทเอาไว้ในแต่ละชิ้นส่วนเพื่อให้เป็นรูแล้วก็จะทำการประกอบในขั้นตอนต่อไป ในการประกอบชิ้นส่วนนะครับเราจะใช้แกนลวดเป็นตัวยึดชิ้นส่วนเข้าด้วยกันให้แข็งแรงนะครับแกนลวดเนี่ยจะเล็กหรือใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับว่าชิ้นส่วนที่ประกอบเข้าด้วยกันนั้นต้องรับน้ำหนักมากหรือน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับท่าทางของ model ตัวนี้เนี่ยเป็น model ที่มีขนาดเล็กแล้วก็อยู่ในท่านั่งเพราะฉะนั้นชิ้นส่วนต่างๆไม่ต้องรับน้ำหนักมากนักเราจึงสามารถใช้เส้นลวดขนาดเล็กได้ แต่ในส่วนของผมของตัว model นะครับซึ่งจะเป็นสีที่ต่างกันออกไปผมก็ จะแยกส่วนเอาไว้แล้วก็นำมาประกอบในขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ค่อยขัดแต่งแล้วก็ทำสีในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ในขั้นตอนที่ 4 เมื่อเราประกอบชิ้นส่วนต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแน่นอนว่าใน ระหว่างข้อต่อมีรอยประกอบที่ไม่สนิทดีนะครับเราก็จะต้องซ่อมตรงรอยประกอบต่างๆเหล่านั้น การใช้กาวตาช้างหยอดอย่างเดียวเนี่ยก็จะทำให้ ค่อนข้างช้าเพราะว่าเวลากาวตาช้างมันแห้งมันก็จะยุบตัว ลงไป นะครับเพราะนั้นถ้ารูมันใหญ่ก็จะต้องใช้เวลามากวิธีการหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือ การใช้แป้งทาตัวนะครับผสมกับกาวตาช้าง เพื่อเป็นการอุดรอยประกอบนะครับเพราะว่าแป้งทาตัวเนี่ยก็จะไปช่วยยึดโมเลกุลของกาวตาช้างนะครับทำให้ร่องรอยที่กว้างแล้วก็ลึกเนี่ย ตื้นขึ้นอย่างรวดเร็วดีกว่าการใช้กาวตาช้างเพียงอย่างเดียว เมื่อเราอุดรอยต่อของชิ้นงาน model ด้วย กาวตาช้าง แล้วก็แป้งทาตัวแล้วนะครับเราก็นำไปขัดไปแต่งไปเจีย ในส่วนที่เกินออกนะฮะกาวตาช้างที่ผสมกับแป้งทาตัวเนี่ยก็สามารถที่จะขัดแต่งได้นะครับแต่ค่อนข้างจะมีความแข็งนะฮะค่อนข้างจะมีความแข็งมากถ้าใช้กระดาษทรายก็ขัดค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะนั้นใช้ถ้ามีเครื่องเจียก็จะสะดวกในการทำงานมากยิ่งขึ้น วัสดุอีกตัวหนึ่งที่ผมมาใช้ในการอุดรอยต่อนะครับก็คือสีโป๊รถยนต์นะครับโดยสีโป๊รถยนต์เนี่ยก็จะเป็นสีโป๊พลาสติกนะฮะซึ่ง ในตัวสารเคมีก็จะเป็นตัวเดียวกับเรซินที่ใช้ในการหล่อ ตัว model นั่นเองเพราะนั้น พอเราเอาสีโป๊มามันก็จะยึดติดกับตัว model ได้ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสีโป๊เนี่ยค่อนข้างจะขัดด้วยกระดาษทรายได้ง่ายกว่ากาวตราช้างผสมกับแป้งทาตัวเพราะนั้นก็จะทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อโป๊สีเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำไปขัดด้วยกระดาษทรายให้เรียบนะฮะโดยกระดาษทรายที่จะใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นกระดาษทรายน้ำนะครับ ความละเอียดตั้งแต่เบอร์320ขึ้นไปนะฮะในการขัดสีโป๊เนี่ยใช้เบอร์320ก็เป็นขนาดที่กำลังเหมาะนะครับขัดได้ง่าย แล้วก็ผิวเรียบ ขั้นตอนที่5นะครับเมื่อเราขัดสีโป๊ด้วยกระดาษทรายนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ตาก model ของเราให้แห้งแล้วก็นำมาพ่นรองพื้นด้วยสีขาวในขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นทั้งการตรวจเช็ครายละเอียดนะครับว่าที่เราพอกไปนั้นรอยต่อรอยประกอบเนี่ยเรียบร้อยดีหรือยังนะถ้ายังไม่เรียบร้อยดีเราก็อาจจะต้องโป๊สีเพิ่มแล้วก็ขัดแต่งเพิ่มอีกแต่ถ้าเรียบร้อยดีแล้วการพ่นสีขาวเนี่ยก็จะช่วยให้เนื้องานเรียบเนียนนะครับแล้วก็เป็นสีเดียวกันมากยิ่งขึ้นเพราะบางครั้งบางทีสีโป๊ที่เราใช้เนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปนะครับสีเข้มบ้างอ่อนบ้างก็เป็นคนละสีกับเนื้อเรซินที่เป็นตัวเนื้อของชิ้นงาน model การพ่นสีขาวเนี่ยก็จะช่วยให้สีในชั้นต่อๆไปที่พ่นเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกัน สีพ่นรองพื้นสีขาวแห้งแล้วนะครับก่อนที่ผมจะลงสีในส่วนของสีเนื้อนะครับผมก็จะทำการเขียนดวงตาก่อนนะครับโดยวิธีการก็จะเริ่มตั้งแต่ร่างแบบของสีนะครับด้วยการใช้ดินสอนะครับหลังจากนั้นก็จะลงสีด้วยสีอะคริลิก นะฮะให้ได้สีตามที่เราต้องการ ในขั้นตอนที่6นะครับเมื่อเราลงสีดวงตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใช้ยางพารานะครับก็เป็นยางพาราหล่อแบบที่เราใช้ทั่วๆไปเนี่ย แต้มลงไปบนดวงตาเพื่อเป็นการกันสี นะฮะไม่ให้สีที่เราจะพ่นในชั้นต่อๆไปซึ่งเป็นสีเนื้อเนี่ย ไปเลอะเปื้อนในส่วนของดวงตา นะครับจริงๆการเขียนตาเนี่ยสามารถทำได้ทั้งก่อนที่จะพ่นสีเนื้อหรืออาจจะทำในทีหลังก็ได้เช่นเดียวกัน ขั้นตอนที่7นะครับ เราก็จะมาพ่นสีเนื้อกันนะครับโดยในชั้นแรกนะครับผมจะใช้สีเนื้อปกตินะซึ่งผสมเอาไว้แล้วซึ่งสีเนื้อก็คือสีส้มเบรกนะครับด้วยสีขาวแล้วก็เติมสีน้ำเงินลงไปนิดนึงเพื่อให้ออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนสีเนื้อที่ผมผสมเอาไว้ก่อนอยู่แล้วเนี่ยสามารถพ่นได้ทั้ง model ที่เป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแต่ว่าในส่วนของ model ผู้หญิงเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วปกติจะมีสีผิวค่อนข้างขาวกว่าเพราะฉะนั้นผมก็จะผสมสีขาวลงไปเล็กน้อยนะครับกับสีเนื้อที่เราจะใช้พ่นแล้วก็พ่นให้ทั่วนะครับ หลังจากนั้นแล้วผมก็ กลับมาใช้สีเนื้อตัวเดิมนะครับที่ไม่ต้องผสมสีขาวก็คือสีมันก็จะเข้มกว่าสีแรกที่เราพ่นเอาไว้ แล้วก็พ่นในส่วนที่เป็นร่องนะครับ เพื่อให้เกิดน้ำหนักของสีเข้มนะครับเช่นตามซอกแขน นะครับร่องอกนะครับใต้คาง นะใต้เข่า แล้วก็ส่วนที่ควรจะมีสีเข้มเช่นหลังมือหลังเท้า แขนภายนอกหัวไหล่เป็นต้นสีเนื้อในน้ำหนักที่3ที่ผมจะใช้ก็จะ ใช้สีเนื้อตัวเดิมเมื่อกี้นะครับแล้วก็ผสมสีแดงลงไปนิดนึงนิดเดียวนะฮะแค่เพียง1หยดเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างจะเข้มถ้าเราพ่น ถ้าเราเติมมากเกินไปเนี่ย สีก็จะเปลี่ยนไปเยอะนะครับเพราะนั้นเติมลงไปแค่นิดเดียวหยดเดียวนะครับหรือว่าเอาพู่กันจุ่มเดียว แล้วก็เอามาผสมที่เราเอาสีเนื้อมาผสมสีแดงเนี่ยก็คือผมต้องการสร้างน้ำหนักเข้มนะครับผมก็จะเอามาพ่นในร่องซึ่งลึกกว่า ในส่วนที่เราพ่นน้ำหนักไปแล้วเมื่อกี้นะครับก็คือน้ำหนักที่เราพ่นเมื่อกี้เนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนที่เป็นร่องทั่วๆไปทั่วทั้งตัวนะแต่ว่าในส่วนที่ผมผสมแดงเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นร่องที่ลึกขึ้นอีกเช่นส่วนที่ เป็นแขนนะครับพาดลงไปบนหน้าอกซึ่งแน่นอนว่าเนื้อสองส่วนมัน ไม่แนบชิดติดกันสนิทแน่นอน เพราะนั้นเราก็สร้างน้ำหนักที่เข้มขึ้นโดยการใช้สีเนื้อที่ผสมสีแดงลงไป หรือ ตามปลายเล็บนะครับ นิ้วมือนิ้วเท้านะฮะเราก็ใช้สีนี้พ่นลงไปด้วยเพราะปกติแล้ว สีของเล็บของคนทั่วๆไปเนี่ยก็จะออกเป็นสีชมพูมากกว่าสีเนื้อปกติ ขั้นตอนที่ 8 หลังจากพ่นสีเนื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรา ก็มาถึงส่วนในการพ่นสีผม พ่นรองพื้นด้วยสีเงิน แล้วก็พ่นสีเหลืองทับลงไป เพื่อทำให้เส้นผมมีประกาย เช่นเหมือนลักษณะของผู้หญิงที่มีผมบลอนด์นะครับ อย่างเส้นผมของฝรั่งถ้าเราเห็นเนี่ย เวลาที่มันกระทบกับแสงเนี่ย มันจะค่อนข้างจะ มีความใสแล้วก็ระยิบระยับสะท้อนแสง นะครับ จะไม่ใช่สีทึบๆ เพราะนั้นผมจึงรองพื้น สีผมด้วยสีเงินนะครับ แล้วจึงพ่นสีเหลืองทับลงไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วผสมสีแดงลงไปในสีเหลืองที่เราพ่น ทับหน้าเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ในสัดส่วนที่เท่าๆกัน นะเพื่อให้เกิดเป็นสีส้ม แล้วก็พ่นในส่วนของปลายผมไล่ขึ้นไปนะครับ โดยให้คงเหลือสีเหลืองไว้ในส่วนที่เป็นไฮไลท์ เช่นส่วนนูนของเส้นผม แล้วก็ส่วนที่อยู่กลางศีรษะเว้นสีเหลืองเอาไว้ เสร็จแล้วเมื่อพ่นสีส้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเติมสีแดงลงไปอีกนิดนึงเพื่อให้เกิดสีส้มแดงนะครับ แล้วก็พ่นไล่น้ำหนัก ในส่วนที่เข้ม เช่นในส่วนของร่องของเส้นผม นะครับ เพื่อให้เกิดน้ำหนักเส้นผมที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะเป็นส่วนของน้ำหนักที่เข้มๆนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ใช้สีแดงสดๆมากจนเกินไป เพราะว่ามันจะตัดกันจนเกินไป หลังจากที่เราพ่นสีส้มแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ผสมสี ส้มอ่อนนะฮะ โดยใช้สีส้มที่เราพ่นในครั้งแรก แล้วก็เติมสีขาวลงไปนะครับ แล้วก็ใช้กลวิธีปัดแห้งหรือวิธีการไดบรัชนะครับ เพื่อเป็นการสร้างไฮไลท์ในส่วนที่นูน เพราะบางครั้งบางที การที่เราพ่น ตามร่องด้วยสีส้มแดงที่มันเข้มเนี่ย บางทีถ้ามือเราไม่นิ่งจริงๆ มันก็อาจจะเกินออกมานอกจากร่องบ้าง เพราะฉะนั้นการปัดแห้งหรือไดบรัชเนี่ยก็จะช่วยเก็บรายละเอียด ในส่วนที่เลอะส่วนที่เกินได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะทำให้งานของเราออกมาเนียบมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูไม่เป็น airbrush ล้วนๆไปมากจนเกินไป ก็คือมีการใช้พู่กันในการ paint มาก เป็นบางส่วน บ้าง หลังจากที่สีเนื้อนะครับบริเวณลำตัวในแห้งดีแล้วนะครับเราก็มาแกะยางพาราออกนะฮะที่เราปิดตาเอาไว้โดยเราใช้ปลายของใบมีดคัตเตอร์นะครับสะกิดเพื่อแกะยางพาราก่อนออกแล้วก็ใช้แหนบหรือใช้ในการดึงยางพาราออกไปเราก็จะได้ดวงตาที่เสร็จสมบูรณ์นะครับในขั้นตอนที่9นะครับเราก็มาเก็บในส่วนรายละเอียดของใบหน้า เป็นครั้งสุดท้ายนะครับโดยในขั้นตอนนี้เนี่ยผมใช้ สีไม้นะครับสีไม้ระบายน้ำ ในการ เพ้นท์ นะฮะเพราะว่า มันจะให้สีที่ค่อนข้างที่จะ soft แล้วก็อ่อนมากกว่าการใช้พู่กันกับสีอะคริลิกในการ paint นะครับแต่ว่าในบางส่วนอย่างเช่นเส้นขอบของตา นะครับไฮไลท์สีขาวที่อยู่กลางดวงตาเนี่ย เราก็อาจจะต้องใช้สีอะคริลิกนะครับแล้วก็ใช้พู่กันในการแต้มนะฮะเพื่อให้เกิดความคมชัดมากยิ่งขึ้นเพราะว่าการใช้สีไม้ระบายน้ำจะไม่ค่อยคม มากนักจะค่อนข้างจะเบลอๆนะครับแล้วก็อาจจะเห็นเป็นการลักษณะของการแรงเงา ขั้นตอนที่10นะครับเมื่อเราแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบผมทางด้านหน้านะครับโดยเรา เชื่อมต่อ นะครับผมทางด้านหน้าแล้วก็อุดรอยต่างๆเนี่ยโดยใช้กาวมหาอุดหรือ Epoxy Putty นะครับซึ่งหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วๆไป นะครับกาว Epoxy เนี่ยก็จะเป็นเรซินอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมีความคงทนแข็งแรง นะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอามา ปั้นนะครับเพื่ออุดรอยใหญ่ๆได้ นะครับ หลังจากที่เราอุดแล้วเนี่ยเมื่อเราอุดกาวมหาอุดเรียบร้อยแล้วจนกาวแห้งดีแล้วนะครับโดย ประมาณก็จริงๆควรจะทิ้งไว้สัก 4-5 ชั่วโมง นะครับถึงจะเอาไปขัดด้วยกระดาษทรายนะครับเพื่อให้ รอยประกอบมันเรียบในขั้นตอนที่ 11 นะครับเมื่อเราขัดกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วก็ตากไว้จน model ของเราแห้งดีแล้วเนี่ย เราก็มาเก็บรายละเอียดในส่วนที่เราประกอบผมเอาไว้แล้วก็ขัดไปเมื่อกี้นี้สีมันก็จะถลอกบ้างไปบางส่วนนะครับแล้วก็เพื่อกลบรอยเนี่ยเราก็จะเริ่มพ่นด้วยโดยการพ่นด้วยสีเหลืองก่อนเป็นอันดับแรกโดยเริ่มที่บริเวณกลางศีรษะนะครับแล้วก็ไล่ลงมาในส่วนของเส้นผมที่มันนูนขึ้นมาด้วยในบางส่วนกระจายกันออกไปเสร็จแล้วเราก็ใช้ สีส้มนะครับพ่นไล่น้ำหนักตามร่องผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้สี ส้มแดงพ่นในร่องเป็น ชั้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็ทำการ ปัดแห้งหรือว่า dry brush อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเก็บรายละเอียด ในระยะสุดท้าย ให้เรียบร้อย ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากเราพ่นสีเก็บรายละเอียดทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้เคลียร์ด้านนะครับ หรือ flat lacquer นะครับ ในการพ่นทั่วไปทั้งตัวเพื่อให้ model ของเราออกมาเนี่ยมีสีด้าน หมดทั้งตัว โดยปกติแล้วเนี่ย model ที่มาจากการ์ตูนก็มักจะเป็นสีด้านหมด อาจจะมีส่วนที่เป็นสีเงาก็คืออาจจะเป็นบริเวณ ของริมฝีปาก แล้วก็ดวงตาเท่านั้นเอง แต่ว่าบางครั้งบางทีก็เป็นสีด้านโดยทั้งหมดเลย เพราะว่ามันเป็นตัวการ์ตูน เสร็จแล้วเราก็ได้เป็น model ของตัวการ์ตูนผู้หญิงนะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่เสร็จโดยสมบูรณ์ Thai Arts Mask and Helmet ก็ขอจบในเรื่องของการทำสีและก็ประกอบ model ในคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ